สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตรวจชุดโควิด-19 หรือ Antigen Detection Kit นะคะ อุปกรณ์นี้มีตั้งแต่ 1 ชุด 10 ชุด 20 ชุด 25 ชุด 30 ชุด 40 ชุด และ 50 ชุด แต่วันนี้เรานำแบบทดสอบสวอปจมูก 20 ชุด มาทดสอบให้ดูกัน อุปกรณ์ภายในกล่องมี แผ่นทดสอบ หลอดสกัดแอนติเจนและน้ำยาของชุดตรวจ ฐานตั้งหลอดน้ำยา ไม้ก้านสำลีปลอดเชื้อเพื่อกวาดโพรงจมูก ใบรับประกัน คู่มือชุดตรวจ และวันหมดอายุให้ดูที่ข้างกล่องหรือใบรับประกัน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มเติม นาฬิกาจับเวลา กรรไกร ถุงขยะ ถุงมือ ควรเก็บที่อุณหภูมิ 4 องศาถึง 30 องศา เก็บได้นาน 24 เดือน หลังจากแกะซองอลูมิเนียมฟอยล์ ควรใช้แผ่นทดสอบโดยเร็วที่สุดภายใน 1 ชั่วโมง ขั้นตอนแรกล้างมือให้สะอาด เงยหน้าเล็กน้อย แล้วนำไม้ก้านสำลีปลอดเชื้อเข้าไปที่รูจมูก แล้วกวาดไปถึงโพรงจมูก โดยการหมุน 5 ครั้งเป็นเวลา 10 วินาที ทำซ้ำทั้งสองข้าง เปิดฝาหลอดสกัดออก นำไม้ก้านสำลีที่มีตัวอย่างสารคัดหลั่งลงในหลอดสกัด หมุนไม้ก้านสำลี 5 ครั้งขึ้นไป ดึงไม้ก้านสำลีออกพร้อมกับบีบหลอด เพื่อรีดของเหลวออกจากไม้ก้านสำลี ปิดฝาหลอดสกัด แกะซองอลูมิเนียมฟอยล์และนำแผ่นทดสอบออกมา เปิดหัวหยดหลอดสกัด หยดสารสกัดที่ผสมแล้วลงในแผ่นทดสอบ 2 หยด ปิดหัวหยดหลอดสกัด รอผล 10-15 นาที ระหว่างรอผลห้ามเคลื่อนย้ายแผ่นทดสอบ ผลจากการทดสอบไม่พบแอนติเจนของเชื้อโควิด-19 แผ่นแสดงผลการตรวจขึ้น 1 ขีดสีแดงไม่พบเชื้อผลเป็นลบ หากตรวจขึ้น 2 ขีดตามแบบที่ 1 หรือเป็น 2 ขีดแบบจางๆตามแบบที่ 2 และ 3 แสดงว่าพบเชื้อผลเป็นบวก หากตรวจขึ้น 1 ขีดสีแดงหรือไม่แสดงผล คือที่ตรวจไม่สามารถแปลผลได้ต้องตรวจใหม่อีกครั้ง ทิ้งชุดตรวจโควิด-19 ลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมทั้งเขียนปากถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง